สวัสดีครับคุณกิติครับ ตอนนี้รายงานสดจากอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทางช่องทางของวุ่นวายสตอรี่นิวส์สองทางใหม่ ตอนนี้เรามีผู้ประสบภัยจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศทันทีนะครับ ว่าตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นผู้ประสบภัยนะฮะให้ไปลงทะเบียนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้นำถุงยางชีพนะครับ ถุงยางชีพโอ้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง มาให้ผู้ประสบภัยนะครับ ตอนนี้เราจะนำถุงยางชีพเพื่อไปให้ผู้ประสบภัย <laughs> ผู้ประสบภัยนะเหตุการณ์เหตุเกิดจากที่ตอนนี้ฝนตกมากี่วันนะเราขอไล่กันสุดก่อนเด้อเจ็ดวัน หนึ่งอาทิตย์นะครับ นาข้าวน้ำท่วมนะครับปลาที่เลี้ยงในบ่อนะครับ มีการไหลออกไปเบิดแล้วนะครับ แล้วก็หมาเราที่จะต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าบ้านไหลบ้านใหญ่ นักข่าวหัดใหม่บ้านใหญ่นะครับ น้ำท่วมขังนะครับทำให้ผู้ประสบภัยต้องย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กเป็นจำนวนชั่วคราว เป็นจำนวนชั่วคราวด้วย แล้วเราก็ได้นำถุงยางชีพมาให้เด็กๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการสัมภาษณ์ผู้ประสบภัยว่าสามารถใช้ชีวิตรอดได้ยังไง ไปหาผู้ประสบภัยกัน
ปลาข้าวเหนียวน่ะมันสิลอยไปกับน้ำก็เลยได้ล่ามไว้
เออ โอเคเอ๊ะกล้องกล้องกล้องจะกล้องจะกล้องเดี๋ยวเราจะรายรายงานข่าวต่อ
เดี๋ยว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 
โอเค ทุกคน จากกรณีที่มีฝนตกนะครับ ตกหนักชุกชุมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ตอนนี้ผู้ประสบภัยของเรานะครับ จะต้องมาหลบภัยนะฮะในบ้านหลังนี้นะครับพี่ๆ แล้วตอนนี้โอ๊ยอันทูเป็นผู้ประสบภัยอีหลีบอตอนนี้ผู้ประสบภัยของเรานะครับ ต้องการความช่วยเหลืออย่างจำนวนมากนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็อ่าเบคอน โอ้บุญอ่ะมันปิมันมันมันบอกผู้ประสบภัยสีเดียวอย่างเงี้ย เบคอนนะครับพี่ๆฮอทดอกนะครับฟุตลองนะครับ ตอนนี้เรา เออเราได้นำถุงยังชีพ
เดี๋ยวมันมาเห็นของเขาเลย
เดี๋ยวนะเราได้นะโอ๊ย มันกะหูจะคิ้วหนึ่งสองสามก่อนหูจักไม่บ่นี่ ไม่ได้เลยมันไม่ perfect มันไม่ perfect ลงไปมันไม่ perfect ลงไปก่อนรู้จักคิ้วหนึ่งสองสามเนี่ย อันพี่น้อง อันในขณะที่ต้องการผมผมจะเป็นจะต้องรายงานสดพร้อมกับการสำรวจผู้ประสบภัยไปด้วยว่า ผู้ประสบภัยมันปีนรั้วได้นี่นะครับยาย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 ในถุงของอันนี้คือถุงยางชีพนะครับ ที่เราจะต้องนำให้ผู้ผู้ประสบภัย
มาเร็วมากินขนมเร็ว
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
มากินขนมผมมากินขนมเร็ว
มึงหูจักคิ้วดูดิเหตุงานมาสองสามปีนี่ รู้จักเนี่ยได้หนากล้องหลังกล้องนี่มาอ้วน ผมต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆว่าตอนนี้น้ำท่วมเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วนะครับฝนตกไม่หยุดเลยนะพี่ๆทำให้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราอ่าโรคหรือสัตว์ที่มีพิษนะครับมากับโอ๊ยจะเป็นสูมาพ่อเค้กมานางน้ำกู อืม เออเออเออมานางผู้ประสบภัยนี่ยาย มานี่สีสัมภาษณ์
นั่งลงนั่ง
นั่งดูว่าสีสัมภาษณ์
ไอ้โอกาสดิ
นั่งลงสีสัมภาษณ์อันอันเป็นจัง
นั่งลงให้ได้
อันพวกมึงจะคิ้วอันนั่งลงสีสัมภาษณ์ผู้ประสบภัย อย่ามาเกี่ยวกาดเด้อันเป็นจังไหนโอ๊ยมานี่เป็นผู้ประสบภัยนะ อันคัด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 ตะกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวคัดก่อนอันผู้ประสบภัยไหวความร่วมมือในการสัมภาษณ์
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย โอ้ยอีผู้ประสบภัย ไม่ใช่จากอีอ้วน
อันนี้มันเป็นของกินลูก
อืม มันโมเมนนั่นนี่มันโมเมนมันโมเพอร์เพก เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในถุงยังชีพมีอะไรบ้างนะครับคุณยายคุณยายคุณยายเก็บไม้ให้หน่อย ลูกสาวแย่งไม้แล้วคุณยายเก็บไม้ให้หน่อยในถุงยังชีพของเรานะครับจะมีทั้งอ่าฮอทดอกนะครับมีโบโลน่านะครับทุกคนครับแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะครับถามว่าอาหารจำเป็นมีไหมไม่มีครับเพราะว่าพวกนี้ไม่กินนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเปิดถุงยังชีพให้น้องๆนะครับเพื่อว่าความอยู่รอดนะครับพี่ๆ หูจะคิ้วหูจะคิ้วหูจะคิ้วอย่ามาบอกเพื่อเพจปะนั่นผู้ประสบภัย เดี๋ยวเดี๋ยว มันนี่มาหูจะคิ้วมาหักกูแท้ละบัดที่นี่นะ โอ้ผู้ประสบภัยเอาขอมือได้ผู้ประสบภัยตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างในการขาดข้าวขาดแคลนขาดน้ำขาดอาหารโอ้ได้มือแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะให้ผู้ประสบภัยได้กินอาหารก่อนจะได้มีแรงนะครับพี่ๆครับโอเคผู้ประสบภัยหนึ่งชิ้นโอ้ยจะเมนมาเพิ่มพี่เอามือมาเออเอาข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยคนละข้างข้างนี้ข้างนี้ โอ้ยจะไม่ได้ข้างเดียวนี่ผู้ประสบภัยเอาไป เขาสวยเขาสวยตอนนี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ประสบภัยสวยผู้ประสบภัยสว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 ยมาผู้ประสบภัยเร็วๆเดี๋ยวอีวันกินหมด
กินยังเนี่ย นี่นี่กินยัง
กินงากินงาสวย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 เร็วๆมาคนเดียวมาแล้วสวยให้สวยก่อนสวยก่อนเออให้ผู้ประสบภัยสวยก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ผู้ประสบภัยอีกชิ้นสุดท้ายของเรานะครับผมต้องขอสัมภาษณ์สดก่อนว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างในการอ่ะอันนี้เป็นไม้นะคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างจากการเป็นผู้ประสบภัยเนื่องจากฝนตกยาวเป็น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 เวลาเจ็ดวันตอบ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 มีความรู้สึกยังไงบ้าง
นั่งลงก่อน
เอาบักนี่กินบ่เป็นบ่วะ ผู้ประสบภัยบ่ค่อยให้ความร่วมมือปานใดเอ้า ผู้ประสบภัยอ้วน แม่นี่มันกินบ่วะ
นี่ยัง
ขนมแบบว่าสติ๊กสติ๊กรสตับ
บอมันบ่ชอบ
เอา อันคุณคุณคุณกิติครับคุณกิติผู้ประสบภัยอ้วน แย่งแย่งฮอทดอกมาเขาเจ้า
เออ
ฮอทดอกมึงอยู่ใส่มาเขาเจ้ามึงจะเป็นกินบ่เรียก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำการให้ผู้ประสบภัยกินกิน
ของยายบ่
กินอัน
จง
มีบ่
นี้ก่อน
ไว้คนน้ำแน่
<laughs> ยายกับประสบภัย
ได้ประสบภัยพร้อมบอก
แม่น ก็อยากอยู่เด้
ตอนนี้เราจะต้องให้ผู้ประสบภัยอันนี้ก่อนนะครับโอเคผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย บู๊ยผู้ประสบภัยคุณแล้วเอามือมาขวาคุณแล้วผู้ประสบภัยคอยโอ้ยผู้ใดกินนั่นกินนั่นเอามือมาขวา
ช่วงนั้นยังบ่ทันได้เบิดอยู่
เออผู้ประสบภัยคอย
เอามาให้ช่วงนั้นน้ำแน่สิเบิด
เอาไปสองชิ้น
เออคือให้หน่อยแต่ว่า
นี่เอาไปให้ชุ่มหน่อยเอาแม่มาเอามาเอามาเอาเอาตัวแม่
เออ
ตอนนี้นะครับอ่าคุณกิติครับขอรายงานสดนะครับผู้ประสบภัยนอกจากจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วเป็นผู้กินจุด้วยครับคุณกิติครับเอามือมามือมาเออ
เรียกผู้ประสบภัย
เออ ตอนนี้ขอรายงานสดนะครับเนื่องจากผู้ประสบภัยมีความหิวโหยเป็นจำนวนมากอันสูบหูจากมุมกล้องตีอันโอ้ยซุปเปอร์เพกนั่งทางนี้มานี่เดี๋ยวติ๊กกล้องหันข้างหลังมามานั่งมานั่งมานั่ง
เออ เออ เอา กะจังว่าหั่นล่ะเฮ้อ
มานั่งมานั่งเดี๋ยว เดี๋ยวอันคุณจิตติครับเนื่องจากผู้ประสบภัยมีความหิวโหยเลยคาดว่าน่าจะอดข้าวอดน้ำมาเป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว อันซัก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 
ผู้ประสบภัย
เอาจะย่องกินอาหารมา เอาซักซักผู้ประสบภัยเนื่องจากผู้ประสบภัยมีความหิวโหยว่าสิหิวยังกระดอกกระเดียที
อันนี้กับประสบภัยมานั่งกัน
มือของตาใหญ่มากหมู่บ้านเอามือมาอืมอืมอืม เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วโบโลน่าต่อไปเป็นขนมสติ๊ก น่าจะอดอาหารมาโดนนะครับโอ้เดี๋ยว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 เอาเอางี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งก่อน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 
เตียงหัวลงอ่ะ
ซิมซิมหมาเด้อพี่น้องบริยินเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก่งจะจะขอถุงยังชีพจากพี่ เอฟ ซี ให้นะแล้วแล้วเขาเจ้าทำเป็นแบบหมาหิวโหยนะโอเคไหมโอเคโอเคโอเค เนื่องจากผู้ประสบภัยของเรานะครับพี่ๆขาดแคลนอาหารมาเป็นระยะเวลานานนะครับทำให้ต้องการถุงยังชีพจำนวนมากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ต้องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนื่องจากพายุเข้าเป็นเวลาเจ็ดวันทำให้ตอนนี้นะครับน้องจะเป็นเชื้อราแล้วน้องกำลังโดนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยกัดนะครับพี่ๆสามารถร่วมส่งถุงยังชีพได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหมู่สามตำบลเจริญอำเภอเจริญจังหวัดบึงกาฬ
ขาเน่าหรอเนี่ยน่ะ เพียง
ครับ
ขาเขาเจ้าเน่าหรอ
ขาเขาเจ้าเน่าแล้วนะครับพี่ๆใครที่ร่วมมาส่งถุงส่งถุงยังชีพนะครับสามารถส่งขาให้เขาเจ้าได้ใหม่นะครับเอาซุปฮานี่อัดสูกับบังชิวแน่ โอ้น่าจะอดอาหารมาเป็นเวลานานจริงๆนะครับพี่ๆตอนนี้เราขอจบรายงานสดเพียงเท่านี้นะครับคุณกิติครับแล้วเราจะมาหาผู้ประสบภัยใหม่เป็นเวลาถัดไป จะรายงานข่าวอย่างดอกแต่ว่าอันนี้ผมพูดจริงๆนะทุกคนตอนนี้ฝนตก
เดี๋ยวต้องโทรหาคุณหมออันละ
เป็นเวลานานมากนะครับพี่ๆทำให้แบบว่ามันชื้นนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยจริงๆนะครับเนื่องจากแบบปลาในกระชังอะไรก็แล้วแต่มันแบบมันออกไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้น้องหมาเราเนี่ยกลายเป็นผู้ประสบภัยไปด้วยจริงๆนะเพราะว่าพื้นที่บ้านอันกว้างใหญ่นะครับไม่สามารถวิ่งเล่นได้นะครับแล้วก็ไหนจะแมลงสัตว์กัดต่อยงูสัตว์มีพิษนะครับที่มากับฝนนะครับทำให้น้องจะต้องมาหลบภัยในบ้านหลังเดิมนะครับแล้วก็มีพื้นที่จำกัดนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการหลบภัยลี้ภัยจากหน้าฝนนะครับคืออะไรรู้ไหมบักข้าวเหนียวอุ้ยเบิ่งมันเลียถุงมึงมันเลียถุงนี่มึงมันเลียถุง
บักอันนี้ขาเน่า
อันบักผู้ประสบภัย
มุมกล้องเปลี่ยนอีก
อันจากบักอันอัน
บ่เห็นหน้าผู้ประสบภัยอีก
เอออันจะเป็นสูบเพื่อเพชร
จะหิวโหยเนาะจัว
เอาเอาเอาเจ้าเจ้ามาฆ่าเจ้ากินมาทัดอีสานนี่อีสานมึงจะค่อยๆกินเนี่ย
หิวโหยข้าวสากนะข้าวสากนะมันเบาๆหน่อยลูก
อืม
เอาเนี้ยเอาเดี๋ยว
อัน โอ้ยสูกะสูกะเบิ้งมุมกล้องเนี่ยห่วย
หันมาพี่ มามามาปิดรายงานข่าว
โอ้กะสีกะสีกะสีหิวโหยจนขนาดต้องกินขยะเลยบ่ลูก
น้ำท่วมเนี่ยกินเนี่ยอยากจะหายาก
โอ้ยกะตะเลือโตนอนน้ำท่วมนอนเนี้ยกินเนี้ยอยากหาอย่างเมืองอันกินฮอดขยะบัดที่นี่ ผู้ประสบภัยข่อยตะเลือตนทว่า ตาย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 
อุ้ย
อุ้ย
ตื่นเหมือน
เธอจะมาไล่กัน
บักกะเหนียวก็ตกใจ
เนื่องจากตอนนี้ผู้ประสบภัยได้กินอาหารจนหมดภายในหนึ่งวินาทีเราขอให้พี่ๆทุกคนส่งถุงยังชีพให้เราด้วยนะครับ พี่ๆขอความเมตตาด้วยครับขอบคุณครับเอาขอส่งส่งส่งสายตาอ้อนวอนสิมาส่งสายตาอ้อนวอนอ้อนวอนอ้อนวอน ไม่มีข้าวกินแล้วร้องไห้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  ตอแหลไปลูกตอแหลไปเดี๋ยวเขาจะส่งถุงยังชีพให้
เจ้าไปไหน เจ้า
ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้เพราะผู้ประสบภัยหิวโหยเป็นจำนวนมากสวัสดีครับ บักเฉากล้วยมันสิเข้าบ้านมันเข้าบ้านบ่ได้
อืมเฮาอะไรฮะ
เฉากล้วย มึงก็มาปีนเฮียนมึงบ่เห็นตีบักข้าวเหนียวเฮ็ดหัน
อันบ่โฟกัส
เอิญเอิญย่ามาเปิดได้กับมาเปิด
เออบักบ่เพิ่มเพกูมึง
ยายนอนหลับลูกยายนอนหลับ
มึงบ้านมึงเฮากูกูบ่เปิดให้มึงดอก